อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนที่รักในการร้องเพลงนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ ชื่นชอบแล้วก็มีความสุขในการร้องเพลงทุกคนนะครับผมสำหรับ The Star 11 มาถึงแล้วนะครับใครที่มีความฝันอยากจะเป็นเหมือนพี่ๆหรือว่าอยากจะ มาลองทดสอบตัวเองว่าเฮ้ยเรามีความสามารถมากน้อยแค่ไหนก็อยากให้ทุกคนมาทดลองแล้วก็มาทดสอบตัวเองกันเยอะๆกับ The Star 11 นะครับผมก็เป็นเวทีที่ผมคิดว่าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตน้องๆได้ทุกคนแน่นอน อย่างเช่นตัวกันเองก็ หลังจากที่ได้เป็น The Star ปีที่ 6 มาแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะมากๆครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นเหมือนรุ่นพี่ๆนะผมก็มาสมัครกันเยอะรับรองว่าคุณจะได้มีโอกาสได้พบกับโลกใบใหม่ที่มันมีทั้งความสุข แล้วก็เป็น สิ่งที่ได้เจอพี่ๆเป็นครอบครัวใหม่ของ The Star ด้วยนะครับสำหรับการเตรียมตัวนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องของ ความเป็นตัวของตัวเองนะครับผมก็คิดว่าอย่าไปเลียนแบบใคร หรือว่าอย่าไปกดดันว่าจะต้องดีกว่าใครเปรียบเทียบกับใคร ผมคิดว่าการที่เราเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเอาเสน่ห์ของเราออกมาเนี่ยผมว่าจะทำให้กรรมการเห็นสิ่งที่ มันมีความแปลกใหม่ แล้วก็เป็นสิ่งที่ มันมีความ shining มีเสน่ห์ออกมามากที่สุดนะครับผม